คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจักขอตาม
ตามที่สำนักพระราชวัง ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้าจุดห้าสอง นาฬิกา ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีสมประสงค์วงศ์อุบล ผู้อำนวยการโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ครู นักเรียน ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมายาวนาน นับเนื่องแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พรั่งพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม ทรงตรากตรำพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงพระราชทานความช่วยเหลือ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ด้วยพระอัจฉริยภาพอันล้ำลึก เปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ทรงค้นคว้าวิจัย และพัฒนาโครงการพระราชดำริต่างๆ ผสมผสานหลักการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จนสำลิดผลในทางปฏิบัติ อาทิ โครงการฝนหลวง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการแก้มลิง และโครงการแกล้งดินเป็นต้น นำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ผู้เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ให้มีความสุขและสันติสุข ข้าพเจ้าทั้งหลายจะเจริญรอยตามพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน ที่จะรักษาเอกราช อธิปไตย ความสุขสมบูรณ์พูนสุข และความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง ตลอดจนปฏิบัติตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสที่พระองค์เคยพระราชทานไว้ตลอดไป ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา ครู และนักเรียนโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารทุกคน
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจ วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น ในหลวงของแผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง